พระโพธิสัตว์พญานาคราช ผู้ปราถนาพุทธภูมิ จักต้องสร้างบารมีเวียนเกิดเวียนตายหลายภพชาติ จึงต้องเกิดเกือบทุกชั้นภูมิ ตั้งแต่ชั้นพรหมสวรรค์ โลกมนุษย์ นรก และเมืองบาดาล บางช่วงพระโพธิสัตว์จึงเสด็จจากชั้นดุสิตสวรรค์ลงมาเกิดเป็นพญานาคราชครองเมืองบาดาล พญานาคโพธิสัตว์ชอบเข้าสมาบัติเพื่อเพิ่มบุญบารมีให้มากขึ้น และมักจะมีพระฤาษีเป็นอาจารย์สอนสรรพวิชา พระฤาษีสมัยก่อนจะมีวิชาตบะสูง เวลาละสังขารก็จะใช้เตโชธาตุสลายร่าง ไม่ต้องให้ใครมาเผาร่างท่าน การเหาะเหินเดินอากาศเป็นเรื่องปกติของผู้ทรงฌานสมาบัติแก่กล้า เพราะคล่องในสมาบัติ4 สมาบัติ8 จึงมีอิทธิฤทธิวิธี เช่นเดียวกัน เจ้าเมืองบาดาลถือเป็นตำแหน่งที่หมุนเวียนไปมา เจ้าเมืองกษัตริย์บาดาลเก่าก็จะได้เคลื่อนภพไปเกิดในภพภูมิต่างๆ เช่น ได้เคลื่อนภพไปเกิดเป็นมนุษย์ พญาภุชงค์นาคราชโพธิสัตว์มีใจมุ่งมั่นแสวงหาโมคยธรรม และปรารถนาจะได้พบพระพุทธเจ้ามาก ได้ออกประกาศว่า หากผู้ใดแจ้งข่าวการอุบัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้พระองค์ทราบ จะมีรางวัลแก่ผู้นั้นอย่างดี การปกครองเมืองบาดาลคล้ายมนุษย์ มีทีมงานปรึกษา มีรัชทายาท มีธิดา มีกองทหาร พญานาค บ้างมีสัมมาทิฏฐิ บ้างเป็นมิจฉาทิฏฐิ ในอดีต บ้างมีสงครามจากเมืองพญานาคด้วย บางครั้งพญาครุฑก็จะส่งกองกำลังพญาครุฑมาโจมตีเมืองบาดาล จึงมีสงครามระหว่างพญานาคกับพญาครุฑเสมอมา ดังนั้นอย่าดูแคลนเหล่าพญานาคว่าเป็นภูมิสัตว์เดรัจฉาน แม้เป็นสัตว์เดรัจฉานทิพย์ก็มีฤทธิ์มาก แต่บางตนมีบารมีมากกว่าเราเหล่ามนุษย์มากนัก อย่างพญานาคโพธิสัตว์ผู้ปวารณาเป็นพระพุทธเจ้า ขอบุญกุศลจากธรรมทานนี้ ข้าพเจ้าขอน้อมถวายแด่เหล่าพญานาคโพธิสัตว์และบริวารทุกองค์ การถวายทานแด่พระพุทธเจ้าพระสาวก บุคคลใดได้เกิดทันยุคพระพุทธศาสนา มีความศรัทธายิ่ง ได้เกิดทันพระพุทธเจ้า ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใด นับว่าเป็นผู้มีบุญมากนัก ยิ่งบุคคลนั้นมีฐานะร่ำรวย มีทรัพย์สินมาก มักจักถวายทานอย่างประณีตที่สุด ทั้งจัดเตรียมการถวายภัตตาหารลดเลิศ เครื่องเสนาสนะที่ยอดเยี่ยมที่สุด ตลอดทั้งการจัดเตรียมพระคันธีกุฏิไว้เป็นที่รับรองพระพุทธเจ้าและพระสาวกต่างๆ บางครั้งพระพุทธเจ้าและพระสาวกหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นรูปจะเหาะมาทางอากาศ ทรงประทับบนอาสนะที่ทรงได้เตรียมไว้ เมื่อรับภัตตาหารแล้ว พระพุทธองค์ทรงเทศนาสอนทำให้ผู้ฟังเกิดความเลื่อมใสศรัทธา จึงได้นำสิ่งที่มีค่าปราณีตมากๆ บางเป็นผ้าหายาก ดวงแก้วมณี ถวายเครื่องประดับเพชรพลอย บุษราคัม ถวายบ้านที่ดิน เพื่อสร้างวัดแก่พระภิกษุ ถวายแด่พระพุทธเจ้า และพระสาวก เพื่อเป็นพุทธบูชา ถ้าผู้ถวายมีความปรารถนาพุทธภูมิ สมเด็จพระพุทธเจ้าก็จะทรงให้คำพยากรณ์แก่บุคคลนั้น เช่น จุดจุดจุด จะสำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณในอนาคตกาลพระองค์หนึ่ง ผู้ปรารถนาพุทธภูมิ บางอยู่ในช่วงอุปบารมีตอนท้าย บ้างอยู่ปรมัตถบารมี ความปลื้มปิติทำให้บุคคลนั้น บ้างใช้น้ำมันงาลดราดบนกายและจุดไฟเผา บ้างตัดศีรษะตนเองเพื่อเป็นพุทธบูชา พร้อมทั้งได้กล่าวสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าไปด้วย ด้วยพุทธานุภาพแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ไฟจะไหม้แต่ไม่สามารถทำอันตรายแก่บุคคลนั้นได้ พระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพระพุทธเจ้า เมื่อรับคำพยากรณ์แล้ว จะต้องสร้างบารมีอีก2 อสงไขยกำไรแสนกัป ท่านตรัสรู้ธรรมด้วยตนเอง ไม่ใช่ว่าตรัสรู้แล้วจะไม่เทศสอนใคร พระพุทธองค์ยังเทศทั้งเรื่องความดีงาม ทาน ศีล ภาวนา แต่ไม่สอนถึงนิพพาน พระปัจเจกพุทธเจ้า มักจะเหาะมาเทศนาในเมือง โปรดคนมีบารมี ทำให้ผู้คนมาฟังธรรม เพื่อให้เกิดศรัทธาในการสร้างทานบารมี และการรักษาศีลบ้าง จึงถวายทานบ้าง จัดดอกไม้ถวายแด่พระปัจเจกพระพุทธเจ้า บุญจากการถวายทานจัดดอกไม้แด่พระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อละโลกจากชาติจักได้ไปเกิดในสวรรค์ มีวิมานที่วิจิตรการตา เมื่อลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็เกิดในตระกูลที่ร่ำรวย มีอำนาจวาสนา พระปัจเจกพระพุทธเจ้าสามารถเกิดได้ครั้งละหลายๆพระองค์ มีพระฤาษีมากมายที่ปรารถนาเป็นพระปัจเจกพระพุทธเจ้า เมื่อตรัสรู้ธรรมเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว จะมาอยู่บนภูเขาเดียวกัน พระฤาษีมีฤทธิ์วิชามากมาย มีวิชาเล่นแร่แปรธาตุ จึงมักเข้าสมาบัติ อธิษฐาน ดวงแก้วมณี ถวายแด่พระพุทธเจ้า และพระปัจเจกพระพุทธเจ้า ในช่วงหลังพ.ศ. 5000 สิ้นการพุทธศาสนา สมเด็จองค์ปัจจุบัน รอยต่อก่อนพระศรีจะลงมาตรัสรู้ จะมีพระปัจเจกพระพุทธเจ้ามาก ถ้าเราได้เกิดในยุคนั้น อาจมีโอกาสตักบาตรถวายทาน แด่พระปัจเจกพระพุทธเจ้าทีเดียวหลายๆพระองค์ จะมีอานิสงส์มาก เพราะการทำทานกับพระอรหันต์100 ครั้ง ยังไม่เท่ากับทำบุญกับพระปัจเจกพระพุทธเจ้า1 ครั้ง พระพุทธเจ้าเสด็จเมืองบาดาล อดีตชาติของสมเด็จพระสมณโคดมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ปัจจุบัน สมัยเป็นพระโพธิสัตว์ ได้เคยเสวยพระชาติเป็นพญานาค ชื่อพญาภุชงค์นาคราช ซึ่งเป็นจอมกษัตริย์แห่งนครบาดาลทั้ง7เมือง พญาภุชงค์นาคราชมีพระสหายสนิท16พระองค์ เวลาผ่านไปเมื่อพญาภุชงค์นาคราชได้ทราบข่าวว่า การนี้ได้ปรากฏพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นในโลกแล้ว คือ พระพุทธวิปัสสีพุทธเจ้า ด้วยพญาภุชงค์นาคราชทราบด้วยญาณทัศนะว่า พระองค์เคยปรารถนาพระโพธิญาณมาแต่กาลก่อน จึงปรารถนาจะอาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามายังนครพิภพ ได้ให้พระสหายพระองค์บันดาลเสนาสนะทิพวิมานสำหรับรองรับพระพุทธวิปัสสีและพระสาวก และพญาภุชงค์นาคราชและเจ้าเมืองบาดาลที่เป็นสหาย ได้แทรกแผ่นดินขึ้นไปอาราธนาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธวิปัสสีพุทธเจ้า องค์พระพุทธเจ้าทรงนิ่งเสีย จึงเท่ากับว่าพระองค์รับการอาราธนาในครั้งนั้น ก่อนถึง7 วันที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จลงมาเมืองบาดาล เหล่าเสนาพญานาคราชจะเข้าสมาบัติเป็นเวลา7 วัน เพื่อจะอธิษฐานเรียกธาตุกายสิทธิ์ต่างๆ เช่น จักรแก้ว พระขันดวงแก้วคู่บารมี สมบัติในอดีตให้ขึ้นมา เมื่อถึงวันพญานาคราชและคณะนำราชรถไปรับเสด็จองค์สมเด็จพระพุทธวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมพระสาวกมายังนาคพิภพ กาลครั้งนั้น มนุษย์และพญานาคสามารถไปมาหาสู่กันได้โดยไม่เป็นอันตราย เนื่องจากมนุษย์ในยุคนั้นเป็นผู้มีศีลอันบริสุทธิ์ จึงทำให้มีผู้ร่วมถวายภัตตาหารมากมาย พญานาคบางองค์ได้เนรมิตกายของตนให้เป็นพรหมสีแดง พรหมสีทอง เพื่อรองรับพระบาทของพระพุทธเจ้าและพระสาวก เมื่อพระพุทธเจ้าได้ประทับในที่สมควรแล้ว ได้รับการถวายทานอันปราณีต ทั้งดวงแก้ว พระขรรค์ จักรแก้ว ท่านได้ให้คำพยากรณ์แก่พญาภุชงค์นาคราช และพญานาคราชโพธิสัตว์หลายๆองค์ว่า ในอนาคตกาล นาคราชองค์นี้ พญานาคราชองค์นั้น จะได้สำเร็จพระสัมมาโพธิญาณ หากไม่ละความปรารถนานั้น บ้างจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าต้นกัปบ้าง สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าท้ายกัป เมื่อละโลกเมืองบาดาลไปแล้ว พญานาคราชได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต และเวียนว่ายตายเกิดตามกำลังบุญบารมี